มามากันที่โครงการดีๆนะคะ รักที่จะมอบชอบที่จะให้นะคะเพื่อที่จะหาเงินนะคะไปบริจาคกันสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
ครับ
บรรยากาศที่ตึก True Tower วันนี้เต็มไปด้วยคนใจบุญ มีการจำหน่ายเสื้อยืดรักที่จะมอบชอบที่จะให้ และดอกบุญนาคเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างตึกผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระบรมราชูปถัมภ์โดยได้รับเกียรติจากคุณหญิงเอื้อปราณีเจียรวนนท์ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระบรมราชูปถัมภ์มาร่วมจำหน่ายเสื้อและดอกบุญนาคโดยมีกลุ่มผู้บริหารจาก True Corporation จำกัดมหาชนมาต้อนรับก่อนที่คุณหญิงเอื้อปราณีจะเดินร่วมกิจกรรมพร้อมด้วยนายแพทย์ปรีชาสัตวัฒน์ธรรมรงค์รองประธานมูลนิธิพร้อมคณะฝ่ายจัดหารายได้ร่วมและยังมีอีกสองศิลปินด้วยนะคะจาก True เอ เอฟ ของเราค่ะแอนณัฐชาและเนสนิสาชนมาช่วยสร้างสีสันค่ะ
มาคะขออภัยแทนแอน
ก็เรามาในนามของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะคะ จะมาขายเสื้อ รักที่จะมอบชอบที่จะให้ แล้วก็ดอกบุญนาคนะคะ วันนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากทรูนะคะ ซึ่งเราคาดไม่ถึงว่าจะ ได้รับการตอบรับดีอย่างนี้นะคะ เกินคาดนะคะ
ต้องขอบคุณทางบริษัททรูอย่างมากที่ให้ความอนุเคราะห์และช่วยเหลือมาตลอด ปัจจุบันเนี่ยประมาณ หกสิบ ปีมาแล้วเนี่ย นอกจากให้การรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชแล้วยังให้การรักษาผู้ป่วยโรคทางสมอง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจำนวนประชากรสูงอายุมากขึ้น โรงพยาบาลเขามีความจำเป็นจะต้องสร้างอาคารมูลนิธิเลยคุณหญิงเอื้อปราณีได้เข้ามาช่วยกันหาเงินช่วยกับผู้ป่วยที่จิตเวชแล้วก็เงินที่ได้นอกจาก ไปสร้างอาคารแล้วยังไป ช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวชยากไร้และฝึกอาชีพผู้ป่วยงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าหกร้อยล้านบาทเพราะอาคารหลังนี้นอกจากเป็นอาคารผู้ป่วยในทางจิตเวชสูงอายุแล้วยังผู้ป่วยโรคสมองระบบประสาท
ขนลุกเนาะ
ใช่ ใช่
เวลาแบบมีคนร่วมทำบุญเยอะ
ถูกต้อง เราไปมาหลายชั้นมาก แล้วก็ทุกชั้นเนี่ย
ๆใช่
คือรุมซื้อเลยนะคะ เรียก เรียก ต้องบอกอย่างงี้เลยว่ารุมซื้อ
ใช่รุมซื้อ
เราเราบอกว่า "พี่ขาเอาดอกไม้อีกสักหน่อยไหม?" ก็เอา
ก็เอาบางคนนี่แบบบริจาคอย่างเดียวไม่รับดอกไม้หรือว่าเสื้อเลยก็มีรับรู้ได้เลยว่าแบบจริงๆน้ำใจคนไทยเยอะมากนะคะแล้วก็
ก็มี อืม ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยเข้าใจพี่ๆที่ทำงานตามตึกอย่างเงี้ยอาจจะแบบอยากไปทำบุญแต่ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีโอกาสก็เลยแบบมาถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะ
อืม ต้อง
อืมเอ้ยไม่ได้มาตึกเรานะ
ใช่เป็นที่รัชดาค่ะ
อืม
True Tower
อ๋อ Two Tower อ๋อ
อือหือ
Two Tower โอเคนะครับ